ไฮไฮ หายใจเสียงดังไปนะ ตื่นเต้นเหรอ หรืออะไร ตื่นเต้นที่จะหล่อ ใช่ไหม คนนี้ชื่อคูเปอร์หรืออั่งเปา คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออั่งเปาแน่ๆเลย ใช่ไหม คนนี้ชื่ออั่งเปาแน่ๆเลย ฝั่งนี้นะ ดูความยาวของขนฝั่งนี้นะ ดูความยาวของขนฝั่งนี้ ดูนะ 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 เราก็มาดูฝั่งนี้ แน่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 พี่อ๊อฟกำลังหาทรงก่อน พี่อ๊อฟกำลังหาทรงก่อน ขั้นตอนของการเสริมสวยอ่ะ มันก็ต้องมีขั้นมีตอนนะ ไม่ใช่ป้าบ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 เสร็จ ต่อให้เราบวชเราก็ยังมีขั้นตอนบวชนะ อันนี้เราทำอะไร เราทำเพชรคลิปหรือทำบู บูเนาะอ๋อเราตัด เราตัดบูทุกทีเนาะ มีสวดทรงมากมายให้เลือกหลายสิ่ง อั่งเปาจะตัดทรงบู ทรงบูคือตัวสั้นๆนะคะ ตัวสั้นๆไปเลยอ่ะ เหมือนหมาปอมที่ชื่อบูอ่ะ แล้วก็เหลือหัวกลมๆ จริงๆมันคือทรงหน้ากลมนั่นแหละ แต่เราคุ้นกับการที่เราเห็นหมาบู เราก็เลยเรียกทรงนี้ว่าทรงบู เจ้าของหมาทุกคนก็จะมาตัดบูได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่เบ้าหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ มันก็จะไม่เหมือนบูงี้เนาะ แต่ทุกคนก็จะมีความสวยงามต่างกันใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมอั่งเปา เราก็จะเป็นบูในแบบของเราใช่ป่ะอั่งเปา เราไม่ต้องเหมือนใครนะ เราก็เป็นบูในแบบของเรา นี่ให้ความร่วมมือมากเลยอ่ะ ยกขาก็ให้ไม่ดึงขาหนี นี่เป็นตัวอย่างที่ดี อยากหล่อก็ต้องให้ความร่วมมือกัน จะมาหวงขาหวงหน้าหวงทุกสิ่งทุกอย่างเงี้ย ทรงบวชมันก็ไม่ดูสวยงามเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นหมาขี้หวงทุกอย่างอะรู้เปล่า เห็นไหม เห็นความร่วมมือของหมาไหมคะ มันต้องไปด้วยกันสามอย่างนะ กว่ามันจะสวยออกมาเป็นหมาตัวหนึ่งที่แบบน่ารักนะ ช่างพร้อมไหม Groomer พร้อมไหม Groomer กับช่างคืออันเดียวกันแหละ Groomer พร้อมมาก <laughs> Groomer จัดจ้านในย่านนี้มีความพร้อมมาก ขนหมาพร้อมไหม ขนยาวพอที่จะตัดเป็นทรงนั้นไหม เลี้ยงขนมาพอหรือเปล่าอย่างนี้เนาะ และสำคัญสุด หมาพร้อมจะให้ความร่วมมือกับเราไหม หมาอยากจะหล่อกับเราไหม เราหมาอยากจะไปกับด้วยกันกับเราไหม ถ้าหมาอยาก ขนหมาพร้อม Groomer พร้อม ทุกอย่างก็ออกมาแจ่มหมาเลย เห็นไหม พี่บ๊อบเขาหาทรงได้ หาทรงก่อน หาทรงเสร็จไปอาบน้ำเป่าขนให้แห้ง แปรงขนให้ แปรงขนให้อะไร แปรงขนให้คลายจากกัน เสร็จแล้วเราก็มาเก็บทรงอีกที ก็หล่อ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเก็บทรงอีกที เรามาดูตอนหล่อเลย ตัดภาพตอนนี้ไปแล้วเราจะกลับมาอีกทีตอนหล่อเลยนะอั่งเปานะ ไม่ต้องชำเลืองหรอก เดี๋ยวเรามาถ่ายเพิ่มใหม่ ทำทำทำงัดกันไป เล็มกันไป กลมหรือยัง นี่ไง นี่ไง ขั้นตอนเก็บทรง โอ๊ะ พี่ป๊อปบีบจมูกอั่งเปาไว้ ห้ามขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ห้ามหายใจ เดี๋ยวจะไม่หล่อ ใช่เหรอวะ ดูเขาเหลือที่ให้หายใจอยู่ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เหลือที่ให้หายใจอยู่ ปลายกรรไกรก็ทำงานไป ดูสิ ดูสิ ดูความบูสิ ดูความบูของอั่งเปาสิ พอใจหรือยังอั่งเปา พอใจตัวเองหรือยัง พอใจตัวเองหรือยัง ดูสิ ดูความกลมกลึงอันนั้น ดูขาไก่อันนี้ ดูหางอันนู้น ดูบั้นท้ายเชฟบะอันนี้ นี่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  ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขิน <laughs> ไม่ต้องมาเขินเราพูดจริงๆ มา Groomer พร้อม ขนหมาพร้อม ตัวหมาเองก็พร้อม มันก็จะออกมางดงามตามท้องเรื่องแบบนี้ละครับ นะนะ เห็นไหม พอใจตัวเองหรือยัง พี่ป๊อปกำลังเลงอยู่ หมากับ Groomer กำลังสบตากัน ว่าต่างฝ่ายต่างพอใจในกันและกันหรือไม่ หนวดเอาไว้ไหม เสียวหนวดหายไหม อั่งเปา ไม่เสียว อั่งเปามั่นใจ อั่งเปารู้ อั่งเปาพอใจวางใจในความจัดจ้าน หล่อหรือยัง พอใจตัวเองแล้ว นะ พร้อมกลับบ้านหรือยัง เดี๋ยวพี่ปูเรียกแม่มารับ พร้อมหรือยังอั่งเปา หรือจะอยู่ที่นี่ ดูมองมองมองสบตากัน เขาไม่สนใจหรอก เธอไม่ใช่ชิวาวา ต่อได้เลยค่ะ เอ้ย ดูสิดูสิ ดูความยินยอมพร้อมใจของเขานี่อยากทำอะไรก็ทำขอให้หล่อพอหล่อวัวตายควายล้มเลยลูก ไป กลับบ้านเสร็จแล้วก็กลับบ้าน ไม่รู้ ไปแม่น่าจะมาแล้วไปกลับบ้าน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 พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกันเถอะกลับบ้านกันเถอะดูอยากกลับบ้านมาก ไป